ขอโทษนะครับคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
เออ ขอบคุณมากนะคะที่กำไลเข้าไว้ พอดีว่ากำไลเนี่ยเดินทางมาตลาดเพียงคนเดียว เลยโดนไล่ปั้มนะจ๊ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ
อันตรายมากเลยนะมาคนเดียวด้วยนี่ก็กว่าจะถึงตลาดนี่มันก็เป็นกลางป่ากลางไพรเอางี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขออาสาไปส่งที่ตลาดก่อนได้ไหม
อ๋อ
พอให้คุณปลอดภัยแล้วก็ค่อยแยกทางกันก็ได้
เออคุณชื่อว่าอะไรเหรอคะเผื่อกำไลเนี่ยจะได้เรียกถูก
พี่กำไรเหรอ
ใช่ค่ะ
เหมือนบุญวาสนาของเราเลย
ทำไมอะคะ
ชื่อมันคล้องกันเลยอะ
ชื่อชื่ออะไรอะคะ
รักชาติ
ว้าว
โอ้ยคล้องกันจริงด้วย รักชาติกับกำไล รักชาติมีกำไลหรือยัง
ก็อยากจะมีกำไรอยู่
เดชะบุญกำไรมาเจอรักชาติช่วยเหลือเข้าไว้
ไม่อยากขาดทุน
ขอบคุณนะคะ
แต่เขาทั้งสองหารู้ไม่ว่า
ไม่เป็นไรใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เขาคือพี่น้องกันครับ
ไม่เจ็บตรงไหนเลยค่ะนี่ รักชาติอะ
สุขใจเมื่อได้อยู่ใกล้แก้วตา พี่รักการดาพี่รักการดาแม่นา ขาว เปิดใจนิดอย่าได้คิดฝันเฝ้า เชื่อเถิดแม่สาวที่นอนหนาวหัวใจ
เย็นยอพอที่ก็ บางลากลัวรักไม่นานรักไม่นานก็จางหาย พวกเจ้าชู้อยากจะรู้อย่างไร เจ็บปวดเจียนตายน้องเห็นมากมายผ่านมา
แม่ดอกลันทมพี่ไม้ชมใช่หลอก
จริงนะ
ไม่เคยนอกคอกไม่คิดหลอกเลวไหล
ที่ให้เหตุผลน้องก็ทนรับได้ ถูกหลอกอีกรายกลัวต้องอับอายน้อง
ใจเย็นๆพี่ไม่
อะไรนะ
ได้เป็นดังว่า
จริงนะ
ขอให้สัญญาพี่ให้สัญญาแม่นา ว่า
อยากจะรักเชื่อในรักไม่ว่ากัน จุดธูปสาบานต้องรักฉันคนเดียวทำได้ไหม
พุทธโมโตระโตสมมาสัมพุทธัสสะ
อุ้ย
สาธุ
สาบานเลยเหรอ ไม่กลัวตายเหรอเนี่ยฮะ
แม่ดอกลันทมพี่ไม้ชมใช่หลอกไม่เคยนอกคอกไม่คิดหล อบเลวไหล
ที่ให้เหตุผลน้องก็ทนรับได้ถูกหลอกอีกหลายก็ต้องอับอายสองกัน
ใจเย็นๆพี่ไม่ได้เป็นดังว่าขอให้สัญญาพี่ให้สัญญาแม่นาวาน
ทำไม อยากจะรักเชื่อในรักไม่ว่ากันจุดธูปสาบาน
เพียง
ต้องรักฉัน คนเดียว รักชาตินี่ทำอะไรเนี่ย
ใจมันพาไป
รักชาติเลยนะเจ้าชู้
กำไรมาเถอะเดี๋ยวรักชาติจะพาไปส่งที่ตลาดนะ
ไปจ้ะ